อ่าแล้วของมือถือ
ตายเพราะ skill วิ่ง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะขอปั๊มยาก่อนเอ๊ะขอปั๊มยาก่อน
พร้อมยาเหรอ
เอ๊ะ ขอปั๊มยา
อ่าได้ได้เอาดิ พร้อมแล้วก็บอกนะ
พี่นายสเวนเซ่นเว้ย
อะไรอีกแล้ว
แจก วัน
โห
สีเปลี่ยนได้ตามอุณหภูมิ ไอ้นี่
ยิงเลยของเอง
สามารถ
เอ๊ะโอ้โหพี่โกงอ่ะ
First blood.
เขาไม่ได้เรียกขี้โกง อ๋อ
โอ้โห
เขาไม่ได้เรียกขี้โกงเองนั่นแหละอยู่ก็ปาระเบิดออกมา ว้า
เหนื่อยว่ะ
ว้า
มา มานอนมั่งลูก ทำไมมันต้องจังวะวันนี้
ว้า แป๊บนึงเองแม่โทรมาคลิปอยู่เลยอุตส่าห์ชนะเอง โอ้โห
ไอ้ตัดพ่อหน่อยยายไม่อยู่ค่ะ
รู้ เอาเดี๋ยวไปดู
ต้องวางไหม
อุ้ย
เคยเห็นระยะจูบไหม
First blood.
เฮ้ยไม่เจ็บเลยเหรอ
ไม่เจ็บ
อยู่เมื่อกี้อ่อนให้เฉยๆเขา ไอเจอเขาแน่
ของอยู่นี่
ไม่อ่อนให้อีกแล้ว
ไม่อ่อน เออ ว้าวเจอแล้วเหรอ ยังเห็นยังลอก
ไม่เหรอ
ทำไมชอบเรียก airdrop มา
First blood.
ไม่โดนนะ
ไม่ได้ใช้ไอ้วงไอ้วอลเลยเมื่อกี้ เอ้าเห็ดปลูกเกินอีก <laughs> ปลูกเห็ดเกินอีกเว้ยเองแบตเหลือแค่สี่เองอะ หูหกหนึ่งเหรอ <laughs> เพิ่งสังเกต
ได้
เฮ้ยไอ้แต่แบตมันจะหมดแล้วอะ
First blood.
อ่อนให้จ้า อ่อนให้เจอ เขาเรียกว่าอ่อนให้
เมื่ออ่อนให้
ก็เพราะเธอรู้ไหม เฮ้ยใครโอนเงินมา เฮ้ย โอ้ยใครโอนเงินมาวะ เนี่ยเขาโอนเงินมาจริงเนี่ย เออโอ้ยตกน้ำ อุ้ยแหลกแล้ว
First blood.
อุ้ย เข้าหัว
พอ พอแบตหมด มันต้องเจอของจริง